สวัสดีค่ะวันนี้เราได้กล่องสุ่ม hirono เวอร์ชัน3มานะคะ นี่เลยนะคะ แบบก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะคะ รวม secret เป็น7ตัวนะคะ secret เป็นตัวอยู่ในกล่องข้าวนะคะ เป็นตัวแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ข้างในก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ รูปแบบกล่องนะคะ เราจะมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ เริ่มตัวตรงกลางก่อนเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เบามากเลยนะคะ นี่ เราจะไม่ให้การ์ด spoil เรานะคะ เอ๊ะ น่าจะเป็นตัว ที่ถุงครอบหัวนะคะ เฮ้ จริงก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว ยืนแอคนะคะ การ์ดเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ก็น้ำหนักกลางๆนะคะ ไม่ได้หนักมากนะคะ เอ๊ะ
ขอดูการ์ดก่อน
ไม่ เอ๊ะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวพันแผลนะคะ จริงด้วยตัวพันแผลนะคะ นี่เลยอุ้ยตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ
เป็นหมอ
เป็นคนเป็นหมอค่ะ การ์ดก็จะเป็นแบบ นี้เลยนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยกล่องนี้ก็น้ำหนักเท่ากล่องเมื่อกี้เลยนะคะไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะคะ เปิดมาเจอถุงกันชื้นก่อนเลยนะคะ นี่ อันนี้ตัวใหญ่นะคะ
อยากจะเป็นช้าง
น่าจะเป็นช้างนะคะ ช้างจริงด้วย นี่เลยนะคะช้างนะคะ สวยมากเลยนะคะช้าง ไม่มีพ็อปนะคะ การ์ด ข้างหลังไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ข้างหน้าการ์ดแล้วนี่คือข้างหลังนะคะไม่เหมือนกันเลย ช้างก็จะมีพ็อปด้วยนะคะมีส้มกับกล้วยนะคะ ชิ้นเล็กมากเลยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ส้มก็จะ ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ กล้วยก็วางไว้ข้างหน้านะคะ วางไว้ข้างหน้าแถวนี้นะคะ ไว้ข้างหน้า นี่ กล่องต่อไปกันเลยนะคะ นี่ กล่องนี้มีพ็อปมาด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัว อ๋อตัวนี้เป็นตัวเอาถุงครอบหัวนะคะ นี่นะคะแล้วนี่นะอ๋อนี่เป็นโหลแก้ว เป็นโหลแก้วนะคะ นี่คือการ์ดนะคะ เราจะมาเอา โหลแก้วใส่ในหัวกันนะคะ และ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องต่อไปกันเลยนะคะเหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ได้ตัวกวางก็ตัว ถือร่มไม่ก็ซีเข็ดนะคะ นี่ ตัวนี้นะ เฮ้ย ใช่ น่าจะอันนี้เป็นตัว เฮ้ยตัวถือร่มสวยนะคะ เป็นสีดำนะคะ นี่ เป็นเหมือนอีกานะคะตรงนี้จะเป็นเหมือนขนอีกาข้างร่มเป็นรูด้วยนะคะ การ์ดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะสวยกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ไม่มีท็อปนะคะ กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ กล่องสุดท้ายนะคะแล้ว ไม่ได้กวางก็ secret นะคะ นี่
เป็นกล่องไหมเป็นกล่องไหมไม่อะ
ไม่เป็น ได้เป็นกวางนะคะ นี่เลยกวางนะคะ
ตัวนี้หนูชอบไม่ใช่เหรอลูก
เป็น ชอบค่ะ ชอบทุกตัวเลยค่ะ มีท็อปด้วยนะคะเป็นไม้กังหันนะคะ
แกะเลยลูก
ต่อไปอันนี้การ์ดนะคะ ก็หมดแล้วนะคะในคลิปนี้เราก็ไม่ได้ secret นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้น้องอเดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ